สวัสดีครับ วันนี้ก็มาซ่อมกับเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าตัวนี้อาการลูกค้าแจ้งว่า ถังปั่นแห้งไม่ทำงานนะครับ ผมทำการตรวจเช็คและสวิตช์ไฟระบบไฟปกตินะครับ ตัวนี้ก็คือ มอเตอร์เสียนะครับ สาเหตุที่ทำให้มอเตอร์เสียนะครับ ก็คือตัวถัง ปั่นแห้ง พอเข้าสู่กระบวนการปั่นแห้งจะมีน้ำนะครับ ที่เกิดจากการรีดจากการปั่นนะครับ ทีนี้ตัวลูกยางตัวนี้มันสึก ชำรุดเสื่อมสภาพนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยไหลลง ไปด้านล่างไปโดนมอเตอร์ไหม้นะครับ ก็เดี๋ยวเคสนี้ก็จะทำการเปลี่ยนตัว บูชตัวนี้ไปด้วยนะครับ บูชยางแล้วก็ ทำการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดมอเตอร์ให้ดูนะครับ ว่ามอเตอร์ ตัวที่มันไหม้กับตัวที่มันดี ลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวที่เสียนะครับ ก็ ทำการตั้งย่าน ของมิเตอร์ไปที่โอห์มนะครับ แต่ของผมมันเป็นออโต้นะครับ ไม่ต้องตั้ง ก็ทำการจับวัดเลยครับ3เส้น วัดทั้ง3เส้นนะครับ สายไฟทั้ง3เส้น ก็ตัวนี้ทำการวัดแล้ว ค่าไม่ขึ้นนะครับ ทั้ง3เส้นไม่ขึ้นเลยนะครับ สลับ วัดก็ไม่ขึ้นสลับวัดมีขึ้นอยู่ขดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามอเตอร์ดีก็คือเราวัด มันต้องขึ้นทั้ง3เส้นนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับของดีนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ วัดทั้ง3เส้นนะครับสายไฟ นะต้องขึ้นค่าโอห์มนะครับตัวนี้ขึ้น86นะครับ ตัวนี้ขึ้น97นะครับ ตัวนี้ขึ้น193นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้คือมอเตอร์ดีนะครับคือขดลวดไม่ขาดนะครับวัด3สายต้องมีค่าโอห์มขึ้นทั้ง3สายนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับทำการเปลี่ยน ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ